ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องน้องโปรดพาเที่ยวก็อยู่ในช่วงของครอบครัวอาสาครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ยอดนะครับนคร45เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูครับ ที่ส่งคลิปมาให้กับทางทีมงานช่องน้องโปรดพาเที่ยวในช่วงของครอบครัวอาสาครับ ครับในที่เกิดเหตุนะครับก็เป็นเหตุ หญิงคลอดบุตรขอความช่วยเหลือครับ บริเวณหน้าปากซอยรามคำแหง41ครับเราก็มาชมภาพบรรยากาศในที่เกิดเหตุกันเลยครับ
เพราะว่าขณะนี้นะครับทั้งแม่และเด็กเนี่ยมีอาการ อ่อนเพลียนะครับ ให้เด็กร้องให้เด็กร้อง ให้ร้องเสียงดังเลยลูก
ก็ตั้งแต่กี่โมงเมื่อวาน 5 ทุ่ม
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นไว้แล้วก็เรียกรถ advance นะครับ ตอนนี้ รถ advance ของเอราวัณเดินทางมาถึงแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะให้ทีมคุณหมอมาดูแล คนไข้ต่อนะ ให้เจ้าตัวน้อย ร้องเลยลูกร้องเลยลูกร้องเลยร้องเลยร้องเลย ร้องเลยร้องเลย
ขอแม่ขึ้นด้วยนะ
ได้เลยครับคุณแม่มา แม่นั่งนี่ นี่ตัวเล็กอีกคนหนึ่งใช่ไหม นี่อีกคนหนึ่งนะครับ
อันนี้ก็คลอดที่ลาวไอ้คลอดที่ไทย
ให้เด็กขึ้นก่อน ขอบคุณ ต้องมาจากไหนเนี่ย มาจากจุดจอดครับมาจากจุดจอดใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราจะเลื่อนขยับไปหน่อยนึงนะครับตอนนี้ เดี๋ยว ขยับรถหลบมานิดนึงก่อนนะครับเจ้าหน้าที่คงจะต้องทำหัตถการในรถเราเดินหน้าอีกนิดนึงได้ไหม เพราะรถพยาบาลของแอดวานซ์ของสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครศูนย์เอราวัณเนี่ย จะต้องจอดทำหัตถการบนรถแป๊บนึงก่อนที่จะนำส่งต่อนะครับ เป็นเด็กทารกเพศหญิงนะครับเมื่อสักครู่เรายังได้ยินเสียงร้องขออภัยนะครับเมื่อสักครู่ มันตัดไปนะครับเมื่อสักครู่ไลฟ์ตัดไป เครื่องมีปัญหาหรือเปล่าไม่รู้นะอยู่ดีๆมันก็ตัดไปเองนะครับเป็นข้อมูลเดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านได้ชมเจ้าหน้าที่กำลังให้การช่วยเหลือ นะครับเด็กอยู่ภายในรถ
เกะกะใช่ไหมขอโทษ ใช่อย่างเงี้ย
ดีครับยังเขายังเลี้ยงยังทำให้เป็นๆนะ
แต่ว่าคนโตอ่ะ ตัวคุณแม่นะคะแต่คุณลูกอ่ะเขาเกิดในไทยค่ะคนโต
ครับไม่เป็นไรคือโคเดียวกัน ให้ เดี๋ยวสิเนี่ย โอเค
You built the walls too high to reach. You turned hearts to stone. Your eyes have left that unknown. I feel you've crushed me to the bone. All that is left is a soulless life in a world that feels alone. You broke me down, and all that's left is a nightmare I call home. You cast a spell that was magic to turn the pieces back together.
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องน้องโปรดพาเที่ยวช่วงครอบครัวอาสาด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปแบบนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบพระคุณครับ